ขณะที่มีเรื่องน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นที่เปิดเผยที่เราเคยนำเสนอไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้มีงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งชาติที่ราชบุรีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่เราเคยโชว์สัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีคนพบปลาแปลก มีตัวแค่ครึ่งเดียวแต่ยังมีชีวิตว่ายน้ำได้อยู่ในตลาดฟิตวิลเลจซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเนี่ยนะฮะ อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีจัดงานไปก่อนหน้า คุณวัชรพันธ์โชติประดิษฐ์เป็นเจ้าของปลา ร้านปลาปองปลาแปลก ซึ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำตู้ปลากับอาหารปลาตัวหนึ่ง แบบประคบประหงม ตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมครับประคบประหงมเป็นอย่างดี ตัวของคุณวัชรพันธ์เนี่ยบอกนะครับว่า ปลาตัวนี้เนี่ยซึ่งมีสภาพเพียงครึ่งเดียว ส่วนลำตัวตั้งแต่กระโดงกลางหลังไปจนถึงหางเนี่ยขาดหาย คุณวัชรพันธ์บอกนะครับว่าปลาตัวนี้ตั้งชื่อว่าเจ้าบุญครึ่ง บุญครึ่งนะฮะ เป็นปลาสายพันธุ์ตะพากส้มซึ่งเป็นปลาแม่น้ำของไทย มันสามารถมีชีวิตมีร่างกายเพียงครึ่งเดียวมากว่า5 เดือนแล้วนะฮะ5 เดือนแล้วแปลว่ารอด
ค่ะ
แต่มันต้องได้รับการประคบประหงมเป็นอย่างดี คุณวัชรพันธ์บอกนะครับว่าเจ้าบุญครึ่ง เดิมเนี่ยเป็นของลูกค้าคนหนึ่งของตนที่บางแพราชบุรี แล้วมันเกิดเหตุกระโดดไปกระแทกขอบบ่ออย่างแรง จนกระดูกสันหลังหัก ส่งผลให้ช่วงครึ่งท่อนหางเนี่ยค่อยๆหลุดออกแล้วลอยขึ้นมา เจ้าของเดิมก็เลยรีบดูดน้ำในบ่อปลาออกเพื่อตรวจสอบก็พบว่าเจ้าบุญครึ่ง กลับยังมีชีวิตอยู่แต่เหลือเพียงครึ่งตัว ก็เลยรักษาและดูแลเป็นอย่างดีกว่า2 เดือน แต่มีความจำเป็นบางอย่างที่เจ้าของเนี่ยอาจจะไม่สามารถดูแลได้ต่อก็เลยมาถามตนว่าสนใจ และพอจะรับเลี้ยงต่อไหวหรือเปล่า ด้วยความที่เป็นคนรักสัตว์และเห็นความพยายามของเจ้าบุญครึ่ง ที่มันจะมีชีวิตต่อไปให้ได้ ก็เลยรับมาเลี้ยงเอาไว้ คือตัวมันเหลือครึ่งเดียวแล้วมันอยู่มากว่า2 เดือนแปลว่าตัวมันต้องเลือกที่จะสู้แล้วล่ะคุณวัชรพันธ์ก็เลยบอกนะครับว่าเอามาดูแลต่อ
ค่ะ
เอามาดูแลต่อ5 เดือนเนี่ยต้องดูแลแบบแยกดูแลเป็นพิเศษเนื่องจากมันเสี่ยงกับการติดเชื้อ
ประกอบกับแผลกดทับที่เกิดขึ้นใหม่ด้วยนะคะก็เลยทำให้ต้องคอยปรับสภาพน้ำอย่างละเอียดด้วยยาปฏิชีวนะด้วยเกลือด้วยสารลดความเครียดค่ะแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆด้วยปรับอุณหภูมิของน้ำให้คงที่อันนี้ก็ต้องดูแลกันอย่างละเอียดนะคะส่วนเรื่องวิธีการให้อาหารคุณวัชรพันธ์บอกว่าก็จะต้องให้อาหารเม็ดแบบอาหารเม็ดจมน้ำประเภทอาหารกุ้งโดยจะต้องโปรยอาหารอยู่ใกล้ๆปากของเจ้าบุญครึ่งเลยเพื่อให้เจ้าบุญครึ่งเนี่ยสามารถดูดอาหารเข้าไปในปากได้เนื่องจากบุญครึ่งไม่สามารถว่ายน้ำขึ้นมาฮุบเหยื่อหรืออาหารเองได้นะคะ
เจ้าตัวยืนยันนะครับว่าจะไม่ขายเจ้าบุญครึ่งเด็ดขาดถึงแม้ว่ามันจะกลายเป็นปลาแปลกที่มีคนสนใจกันเยอะแล้วในขณะนี้เพราะจะเลี้ยงมันจนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของมัน
จะเลี้ยงเอง ใช่ค่ะแล้วก็จะตั้งโชว์เอาไว้ที่หน้าร้านแบบนี้แหละเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่สิ้นหวังนะคะว่าขนาดปลาเหลือแค่ครึ่งท่อนมันก็ยังสู้ชีวิต
นี่ฮะ ตะพากเนี่ยน่าจะอยู่ในสายพันธุ์ใกล้เคียงกับปลาตะเพียน
ค่ะ
ปกติปลาตะเพียนเป็นที่เข้าใจตรงกันนะว่ามันค่อนข้างจะใจเสาะอยู่เหมือนกัน
อืม
คือออกซิเจนไม่พอมันตายแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตายง่ายอ่ะ แต่เจ้าตัวตะพากตัวนี้โอ้โห
มันเก่งจริงๆ
นี่เหลือครึ่งตัว
ค่ะ
แปลว่ามันต้องสู้จริงๆนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะหน่วยสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษโรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกกับหนังสือพิมพ์ข่าวสดเนี่ยน้องไบรท์
บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็โชคดีมากๆของปลาโชคร้ายตัวนี้นะคะหาได้ยากค่ะในปัจจุบันที่ปลาแบบนี้แล้วมันมีชีวิตอยู่มาได้นานถึง5 เดือนนะคะเพราะว่าคุณหมอบอกปกติภาวะแบบนี้ปลามันจะต้องตายไปนานแล้วเนื่องจากโดนอวัยวะสำคัญไปหลายอย่างก็จะเห็นได้เลยว่าครีบหางก็ไม่มีครีบท้องก็ไม่มีกล้ามเนื้อส่วนท้ายลำตัวก็ไม่มีกระดูกสันหลังก็หายไปทั้งหมดเพียงแต่ว่าที่มันอยู่ได้เนี่ยคุณหมออธิบายว่าเป็นเพราะว่าภาวะนี้มันค่อยๆเกิดขึ้นค่ะคือมันคงจะเป็นแผลที่ส่วนท้ายของลำตัวก่อนแล้วแผลเนี่ยค่อยๆลามมาเรื่อยๆลามมาเรื่อยๆมันไม่ได้ทะลุเข้าไปในระบบทางเดินอาหารทันทีนะคะมันก็เลยค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆเกิดขึ้นปลาก็ค่อยๆปรับตัวจึงยังทำให้มันสามารถกินแล้วก็ยังขับถ่ายได้บ้างเนี่ยค่ะ
โอ้โหเจ้าบุญครึ่ง
บุญครึ่ง
ปลาตะพากบุญครึ่งเป็นที่น่าทึ่งจริงๆ
ค่ะ
นี่แปลว่าเขายังสู้อยู่อย่างเต็มที่เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อ้าว นี่เรื่องดีๆนำมาฝากกันนะฮะ เห็นไหมฮะ เพียงแต่ว่าจะได้รับการดูแลอย่างออกซิเจนก็ต้องถึงเพราะเขาขึ้นมาฮุบไม่ได้นะฮะอากาศด้วยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ อาหารด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับเรื่องการให้อาหารก็ต้องให้เป็นแบบชนิดจมเนี่ยนะฮะ
ค่ะยาต่างๆด้วยนะคะ